ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จ๋า น่าจะเข้าไม่ได้ปะ
กินนมครับ ลูกกินนม อย่าชนนะลูกนะ
ได้
มีคน train พวกหนูแล้วหนูยืนได้ มีเจเจ train ให้เราครับ
ไม่น่าจะได้
มามาลูกมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้ามาเข้ามา
เข้าได้ลูกมาหนูเข้าได้
นี่สมัย
เออค่อยๆ
พอแล้วพอแล้ว
สะบัดครีบหน่อยลูกสะบัดครีบตัวไม่ไกลตัว
ห้าสี่สามสองอ่ะคุณเตคุณนิวครับพูดถึงงานในวันนี้ครับ
สวัสดีครับผม วันนี้วันนี้นะครับพวกเรานะครับ TayNew แล้วก็โพก้าซังนะครับผมอยู่ที่งาน Vichy Collagen สิบหก นะครับ New Era of Youth นะครับผม
ตกกล้องปั๊บไม่ไม่ตกกล้องใช่ไหมครับ
ไม่รวมแล้วอ่ะ
งั้นหนูขยับมาลูกมา
เอาขยับมา เอาแล้วมาเข้ามาอ่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันตอบโจทย์สำหรับผิวพรรณอะไรยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
มันตอบโจทย์ผิวพรรณอะไรยังไงบ้างสำหรับวิชิตัวนี้อ่ะ
ก็คือตอบโจทย์แต่ว่าคนทุกคนเลยอย่างที่เขาบอกไปนะครับว่าทุกคนเนี่ยยิ่งใช้ใช้ชีวิตมากไปขึ้นเรื่อยๆในทุกวันทุกปีเนี่ยเราจะ
ครับ
aging ขึ้นเรื่อยๆแล้วพอ age เนี่ย
ตามการวิจัยเลยคืออายุยี่สิบห้าก็
คอลลาเจนคอลลาเจนมันก็จะแบบ bond ไม่ดีเนอะแล้วก็คอลลาเจนเสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการแบบเขาเรียกว่าทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็กระตุ้นการแบบเชื่อมของ
ใช่ อ่า
bond ที่คอลลาเจนเชื่อมกันด้วยทำให้เหมือนแบบผิวมีความยืดหยุ่น
ใช่ครับ
firm แข็งแรงลดรอยดูลดเลือนลงด้วยครับ
ด้วยเทคโนโลยี co-bonding ครับผมเป็นเทคโนโลยีที่แบบเอกสิทธิ์
ใช่เป็นเป็นเอกสิทธิ์ของวิชี่
อ๋อ
เขาคิดค้นมา สิบห้า ปีนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เลคเชอร์ไปแล้วว่าเอ่อคอลลาเจนในในร่างกายของเราเนี่ยมี ยี่สิบแปด ชนิด แต่ว่าบนหน้าเนี่ยมีอยู่ สิบหก ชนิดนะครับผมฉะนั้นตัวนี้นะครับผมคอลลาเจนสิบหก
ใช่ จะช่วยกระตุ้นการสร้างได้ครับ
เนี่ย สร้างทั้งหมด สิบหก ชนิดเลยก็คือแก้ปัญหาทั้งหมด สิบหก อย่างด้วยกันนะ
ด้วยสารอะไรครับจำจำได้ไหมลูกสารอะไรนะที่เขาช่วยมีสารอะไรครับเห็นอะไรครับ
ด้วยสารอะไรครับ ฮะ เก่งมาก
เห็นไมตาเก
เอ็นไมนาเกะครับแมทริซิลครับ
แล้วก็มีอ่า Matrixyl peptide นะครับแล้วก็ rhamnose นะครับ
อืม
ก็เป็นแบบการรวมกันของสารที่แบบช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีมากครับ
feel อาหารผิวเงี้ยครับผมอืม
ใช่
ขออนุญาตถามน้องซังได้ไหม
ได้ครับอย่าสามสูตรเคมีนะครับ ซัง
จะสามสูตรฟิสิกส์นะก้อย
ซังเขาจะเก่งฟิสิกส์มากกว่าครับ
ถ้าอาถามว่ามาร่วมงานนี้เป็นไงบ้าง
อืม
เออ
สนุกมากเลยแปลแปล
เอา
แปล
แปลด้วย
วันนี้สนุกมากเลยครับ
พี่นิวแปล
วันนี้สนุกมากเลยครับ
ไม่เอาเสียงแบบเขาเลย
ได้นะครับ
เอาเสียง
ได้ครับเอาคำคำ
ก็ฟังใหม่
คำใหม่
เอาเสียงแบบเขา
พูดว่าไงลูก ครับเขาบอกว่าวันนี้วิชชี่เป็นผลเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยครับ
ใช่
เอาเสียงเขาไง
ซัง ซังภูมิใจในแลบของวิชีมากที่คิดค้นสารนี้ขึ้นมาได้นะครับซังประทับใจมากจริงๆแล้วนี้ซังที่ดีใจมากก็คือซังได้เดินแบบบนพรมให้พี่ซินดี้ดู
ใช่ เออ
เออ
อันนี้คือคำพูดที่จังพูดเมื่อกี้
ใช่ไหมลูก ใช่นี่คือที่ซังพูดเมื่อกี้ทั้งหมดครับ
เอา เลิศมากเก่งมาก เป็นนางแบบนี้
ขอขอบคุณอะไรนะลูกนะ
วิชิ
อ่าคอลลาเจนสิบหกเซรั่มใช่
อ่าคอลลาเจนสิบหกเซรั่ม
ด้วย ให้ฝาก
ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้แล้วเนี่ยลูกผิวที่ไม่เรียบอย่างหนูใช้ได้ไหมลูก
อ่า
ถ้าไม่เรียบใช้แล้วเป็นไงครับ
ครับ
นี่จะเรียบเนียนขึ้นเห็นไหมครับ
อ๋อ เนียนมาก ให้
สองสัปดาห์ผ่านไปจะเป็นอย่างนี้เลย
จะเป็นอย่างนี้เลยเรียบเนียนคอลลาเจน
จากอย่างนี้นะครับ
ให้ให้ให้ฝากเลยเนาะสำหรับพิชิตตัวนี้ครับให้ฝากหน่อย
ครับ
ให้เธอต้องเป็น
เขาไล่พวกเราแล้วลูก
ได้ครับ
เขาให้เราฝากแล้วลูกอ่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมกับ Vichy Collagen สิบหก นะครับผมก็ Boost and Bond ครับผมก็คือทั้ง boost ผิวที่แบบขาดคอลลาเจนไปนะครับแล้วก็ bond คอลลาเจนเนี่ยให้มันกลับมาแบบแน่นเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับก็มีเขาเรียกว่าการทดสอบทั้ง in vivo in vitro นะครับก็เป็นเป็นแบรนด์ที่เรามั่นใจในแบบประสิทธิภาพจริงๆนะครับแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
นะ
ฝากครับ
คน
วันนี้
เออพาลูกออกงาน
ฮะ
ใช่
พาลูกออกงาน
สนุกดีครับ
แต่จริงซังก็เขาก็เริ่มชินกับแกชินกับงานแล้วใช่ไหมลูก หนูชินกับงานแล้วแต่ว่าวันนี้แค่ได้ทำอะไรใหม่ๆคือการเดินแบบอย่างที่บอกเราก็เกรงนิดหน่อยเพราะว่าเรามีแบบซูเปอร์โมเดลนั่งดูอยู่แล้วแกก็ต้องเดิน
เออซินดี้ซินดี้
เรา train เรา
ใช่
train ยังไงบ้าง train
เออ train ยังไงฝึกสอนยังไง
ก็ คือด้วยความที่สรีระลูกเราอาจจะไม่ได้
อะไรเนี่ยไม่ลมละ
เป็นนางนายแบบขนาดนั้นนะครับขาเราก็เลยให้เน้นแกเน้นไขว้เน้นไขว้อ่า
ถือเลย อ๋อเดี๋ยวนี้
ใช่แล้วป๊าป๊าสอนว่ามือต้องเป็นยังไงครับลูกเวลาเดิน มือมือไม่ใช่
แล้วหัวหัว
หัวเป็นไง
ว่าต้องเป็นยังไง
หัวไง
หัวต้องนิ่งหัวต้อง
หัวต้องนิ่ง
นิ่ง
นิ่ง
เขาตื่นเต้นไหมคะพี่เต เตตอนเขาเดิน
แล้วหนูตื่นเต้นไหมครับตอนเดินแบบ
ตื่นเต้นไหม
รู้ไหมว่าตอนนี้เขาดังมากเลยนะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้คนเยอะๆหนูตื่นเต้นไหม อ่า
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 ไม่ไม่
อ๋อ
อ๋อเขาบอก ซังบอกแกหิวข้าวแล้วครับอยากกลับแล้วเต็มทนไม่ใช่ใช่ไหมลูกซังพูดอะไรนะอ๋อบอกว่าเจเจกับคุณยายอยู่ข้างหน้าเยอะมากก็เลยเหมือนว่าไม่รู้จะพูดอะไรครับ
อ๋อเหรอไปกิน
ให้สั่งไปนอนเหรออ่ะไปไป เขาบอกให้สั่งไปนอนเนี่ย
ฟังฟัง
จังต้องไม่กินนมเลย
ใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซังต้องไปกินนมนอนแล้วครับพอดีตอนนี้ ด้วยความที่ขาแกยังต้องยืดอีกครับเดี๋ยวขออนุญาตแกไปกินนมนอนก่อน
อ่า
ได้ได้อ่ะคุณจะบอกก็เชิญ เออ
bye
ใช่บ๊ายบายก่อนครับ
บายบาย
bye
อ่ะเดินออกไปแบบโมเดลที่ป๊าสอน
ใช่ไหวสิไหวขา
หัวนิ่งหัวนิ่งเออ
นี่เอาไปแล้วเอา
เออ
อันนี้ robot ลูกไม่ใช่โมเดลนี่
ขอบคุณ
robot
มาจ้า เอาขอบคุณนะ
ตะแคงตะแคง
ต้องไปก่อนไปก่อนนี่ อะไร
bye bye
ครับคุณเตเข้าค่ะคุณเตเข้า
บ๊ายบายครับ
ดับเฟรมมาอีก
เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรถามแล้ว
Signature ได้ไปแล้ว
ก็จบแล้ว
เก็บไว้
เปิดด้วยอะไร
โอ้ยรวดมากครับ ครับผม
ครับผมก็สำหรับเอ่อวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเดินทางไปสิงคโปร์กันครับ
ถามตัวเองตอบตัวเองเลย
อ๋อ ใช่ใช่เขาจะถามเองครับ
เอาเร็วๆไปเออ
ใช่ใช่ครับใช่
ไปถามเลย
อ่ะเตรียมตัวยังไงบ้างพี่เบก้าที่จะต้องไป
วันนี้เลย ต้องไปแล้ว
ก็เราเมื่อวานเราก็เราก็ไปเจอกันมาไปแบบทวนทวนท่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ครับใช่ก็เป็นโชว์จริงๆแล้วมันก็คือเป็นแบบ
ใช่
feel เหมือนแบบย่อมินิคอนเสิร์ตนิดนึงใช่ไหม
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเอาพรีเบก้าที่ไทยที่เราเคยโชว์นะครับเป็นแบบ ปุ๊บใส่ใส่กระเป๋าก็บินไปที่ต่างประเทศอ่าเป็น
ใช่
feel pocket
แล้วมันจะพิเศษกว่า
พิเศษ
พิเศษก็คือเราไม่ได้จัดในบ้านเกิดเมืองนอนของเราอ่าเราจะเป็นการโชว์เพราะมันมีหลายๆหลายเพลงที่เป็นเพลงแบบมีความไทยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้แชร์แบบในเอ่อ culture นี้ของเราให้แบบให้ชาวต่างชาติได้เห็น
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์เตรียมอะไรเป็นแบบ exclusive หรืออะไรที่แบบจะได้เห็นกันครั้งแรกของเราอะไร
มันยังไงนี้อยู่ครับ
เทศ บน
มันยังเป็นเซอร์ไพรส์อยู่ครับ
อ๋อ
พูดไม่ได้เนาะมันเป็นเซอร์ไพรส์เนาะมันพูดไม่ได้เนาะ
แล้วมันแล้วมันเตรียมภาษาด้วย
<laughs> ยิ้มยิ้ม อะไรนะ
เตรียมภาษา
หรือเปล่า
ครับ
ฝึกพูดอีก
ฝึกภาษาพูดด้วยไหมอะไร เงี้ย
Of course we we have
เออ
แล้วเราแบบว่าคล่องแคล่วอยู่แล้วด้านนี้
ถ้าแบบ
<laughs> ครับอ้าวเงียบเกิมเลยกู
ไม่เกินนะ
<laughs> หัวเราะเกิมเลย
ไอ้นะ
เออนอกจากจะไปต่างประเทศแล้ว ขอย้อนกลับไปตอน outing หน่อยค่ะ
ติ้งหน่อย
ค่อนข้างเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียล
outing อะครับ outing จริงๆก็เรียบง่ายครับไม่มีอะไรครับผมปีนี้ครับปีใช่ครับก็มี
เริ่มง่ายมาก
ใช่เรียบง่าย
เริ่มง่ายมาก
เรียบง่ายครับ
แต่จะบอกว่า outing outing ของเราก็เหมือนเราอยู่มามาสักพักใช่ไหมเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการไป outing คือแต่ก่อนเนี่ย outing ก็จะเป็นแบบคนน้อยๆหน่อยเพราะบริษัทเราไม่ได้คนเยอะขนาดนี้แต่ก่อน
ตอนนั้นน่าจะแบบมีแค่แบบประมาณเจ็ดสิบคนอะไรเงี้ยไปรถบัสแค่สามคัน
เออหมายถึงว่ารวมรวมทั้งรวมทั้งบริษัทอะนะครับหมายถึงว่าเราคืออันนี้ก็คือเหมือนแบบพอเรามองไปรู้สึกว่าเออเรายังมีอีกหลายคนที่เราต้องทำความรู้จักเยอะมากเพราะตอนนี้บริษัทเราใหญ่ขึ้นเยอะอะไรเงี้ย
ใช่แต่ก่อนเป็นรถบัสสี่คันเดี๋ยวนี้เป็นรถบัสเจ็ดสิบคันนะครับ
ใช่ คือไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่น้องๆศิลปินนะหมายถึงว่าพี่ๆทีมงานก็เยอะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็
ละกันเลย
ใช่
เออต้องแบบเออแบบเห็นหน้าค่าตาไว้อะไรเงี้ยใช่
บริษัทโตขึ้นไปเรื่อยๆครับผมใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้คุณเปรมเขาบอกว่าเขาได้เจอพี่ๆรุ่นใหญ่
ใช่รุ่นเขายกเราเป็นรุ่นใหญ่รุ่นพี่รุ่นใหญ่ TayNew
ในค่าย เมื่อ กี้เลยคุณเมื่อกี้เลย
แต่บุญก็รุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ
บุญก็พอๆกับเราจริงๆก็เจนเดียวกันครับผม
ใช่
ดูละครเรื่องแบบแบบ
แต่อยู่กับเปรมก็เลยทำเนียนไปหน่อยนึงใช่
เออ แต่โตมาด้วย culture คล้ายๆกันอะไรเงี้ย
ใช
เรา
่
เออ
รู้สึกยังไงหลายคนก็ยกให้เราเป็นรุ่นใหญ่ใน
รุ่นใหญ่ไปแล้ว
จิตเองไปแล้ว
เออได้ไหม
รุ่นพี่เดี๋ยว
ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติอะเนอะใช่ทางที่เราสิ่งที่เราทำได้คือเราต้อง
รุ่นพี่แล้วกัน
ยอมรับ
ก็เออยอมรับแล้วก็ทำตัวเองให้ให้สมกับสถานะเออสมกับ
อ่า เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชน
ครับ
ต้องมีบอกแนะนำหรืออะไรหรืออะไรไหมรับน้องอะไรเข้ามาใหม่ต้องตาม
จะมีน้องๆมากกว่าที่ต้องแนะนำเรา
ใช่ครับส่วนมากคือน้องๆก็จะทำดีกว่าเราอยู่แล้ว
ดูดูเหมือนว่าเราจะโดนน้องๆรับรับน้องมากกว่า
โดนเราน้องรับแทนมากกว่าหรอ
ไม่ก็อย่างที่เคยบอกไปแหละคือแต่ว่าพอการมารวมตัวกันมันก็คือการแชร์กันแหละในวงการเนี้ยนะหมายถึงว่าเราเขาอาจจะเคยทำอะไรที่เราไม่เคยทำก็ได้หรือเราก็เคยทำอะไรที่เขาไม่เคยทำมันก็แชร์กันว่าแบบเออคนทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ควรจะใช้วิชชี่นะครับผมคอลลาเจนสิบสี่
ใช่
เดี๋ยวนี้เห็นว่าพี่นิวเริ่มมาเล่นโซเชียลมากขึ้น
ครับผม
เออตอนนี้พี่นิว
ก็เอ่อเริ่ม
บอท เหมือนบอท
ว่าเริ่มเป็นแบบชาวบ้านเริ่มเป็นชาวบ้าน
เล่นแล้วบอลเล่นบอลเหรอ
เริ่มเริ่มใช้เป็นครับ
หนึ่งที่แบบเออ
เริ่มใช้แต่ก่อนใช้ไม่ค่อยเป็นครับผมใช
ไม่เป็น
ใช่ครับ
่
ตอนนี้มีสภาพคล้ายแบบสำนักข่าวอะครับที่รวมแบบ
สำนักข่าวรายงาน
รวมคอนเทนต์ที่
เออ
ฮิตโด่งดังจากทั่วทุกมุมโลกมาเสิร์ฟที่ account นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าใครมีเรื่องราวอะไรก็จะมีนี่มี
เป็น recap recap โลกไม่ใช่
แก
recap แค่ประเทศไทยนะ recap ของทุกอย่าง
ไม่แต่เขาไม่ได้เล่นกันอย่างนี้เหรอเขาจะเล่นอะไร
ทั่วโลก
ถูกแล้วถูก
กันเขา
ถูกแล้วถูกแล้วถูก
แล้ว
ก็ได้ก็
ต้องแล้วถูกต้อง
มันก็วิธี
เป็นเว
แล้วเออ
เล่นมาเนาะ
ของเรา เออ
ก็คือกด
เออถูกต้องแล้ว
ใช่
กดเข้าแอปไม่ได้เข้า following แต่ว่าเข้า for you เข้า
คือทุกวันเนี้ย
for you
จะจะ
For you
ทุกวันนี้เครื่องบินลงที่ไหนเขาก็ถามกันอยู่นั่นแหละผมก็งงเลย
อะไรขึ้นไปลงเลย
เรื่องเครื่องบินเนี่ยเขาถามผมเครื่องบิน flight radar อะไรไม่รู้ขึ้นอยู่นั่น อ่ะ <laughs> โอเคโอเค
เรามีทีมเสิร์ฟ
เออ
ทำไมเราทำ
ถามกันอยู่นั่นน่ะ
เออถามนิวทำไมถึงว่าเริ่มเริ่มกลับมาเล่นอันนี้สาระแล้วอ่ะ
ครับ ถ้าเอาทำไมถึงกลับมาเล่นเหรอนิวรู้สึกว่าแบบก็ feel เหมือนแบบเอ้ยพอเรากลับมาเล่นแล้วเหมือนแบบมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบเออถ้าเกิดกลับมาแล้วแบบได้พูดคุยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบได้ได้เขาเรียกว่าแบบเหมือน space เออ space มันเริ่มแบบแคบลงเพราะแต่ก่อนคือนิวจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเลยยิ่งตอนแบบอินสตาแกรมเนี่ยเราแบบลงน้อยมากอะไรเงี้ยครับยิ่งแบบเอ่อทวิตเตอร์นี่ไม่ได้เข้าเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่ผมป่วยอะครับพอผมป่วยตอนนั้นผมแบบอยู่โรงพยาบาลเนาะเป็นแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ยผมก็แบบ
มี interactive กันอะไรอย่างเงี้ย
เหงานิดนึงนี่
เออ แบบอยู่เออไม่อยู่บนเขาเขาเริ่มจริงๆมันคือเหมือนติดเตียงนอนบนเตียงอย่างเดียวฮะมันก็เลยไม่มีอะไรทำมันก็เลยแบบเล่นเล่นเริ่มเล่นโซเชียลพอเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าเอ้ย
เตียงเลย
X มันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะเออเขาเล่นกันมันก็แบบมีอะไรที่แบบฮาๆตลกคือยุคเราก็อาจจะอาจจะเล่นแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเป็นแบบ
ที่เป็นต่อต่อ
อยู่ยุคเราใช่ไหมยุคเรา
<laughs> คือมันก็จะเป็นแบบ Facebook ผมว่า Facebook มันก็เป็นแบบ inter inter interaction อีกแบบหนึ่งที่แบบมีการแซวมีการตอบอีกแบบหนึ่งส่วน
เอออีกแบบหนึ่งอ่ะ
information ก็อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนส่วนส่วน Instagram ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยส่วน X ก็จะเป็นแบบเป็นการเหมือนแบบเฮ้ยมีการพูดคุยกันจริง ๆ กันอย่างเตเขาก็จะชอบแบบออกมาแบบ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
X ใช่ไหมเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่จมไม่หาย
Space อ่ะ space
เออ space
สเปซเออ
space
อ่าเขาก็จะมา space ตอนกลางคืนใช่ก็ส่วนมากก็จะเป็นทางผู้เชี่ยวชาญด้าน
เดี๋ยวนี้เขามีถึงสเปซละ
space แล้วก็เป็นเออเขาเรียกว่าแอค
ผู้ชาย space แบบดูแบบ
เขาเรียกว่าแอคแอคใหญ่ใช่ไหมแอคแอคใหญ่ใช่ไหมเออ
แอคใหญ่ใช่เขาเป็นแอคใหญ่
แอคใหญ่
แล้วก็เป็นแอคหลุมด้วย
ไม่หายไม่จม
แอคใหญ่เลยแอคใหญ่
อยู่ในทุกเรื่อง
มีการบอก
เลย
แอคใหญ่เลยไม่
ทริคอะไรไหมพี่เต
แอคใหญ่เลย
ไม่หยุดแอคเลย
มีการบอกทริคอะไรกันไหม
ติดแอคเลย
อะไรนะครับ
บอกทริคอะไรกันไหมว่ามันต้องเล่นยังไงเสิร์ฟ
เออ เออ
คอนเทนต์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนคลับอะไรเงี้ย
เราเริ่มกลับมาเล่นแล้วเสิร์ฟมีคนคอนเทนต์อะไรเราปรึกษาพี่เตบ้างไหมอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าแต่ละคนมันเป็นเป็นเออมีสไตล์ของตัวเองใช่
มันมีสไตล์ของตัวเองแหละก็แบบ ไม่แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าเออจริงคือนิวรู้สึกว่าแบบนิวแค่ไม่ได้คิดอะไรมากแค่รู้สึกว่าเห็นอันนี้แล้วอยากสนใจอยากแชร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตลกดี
ใช่ แล้วก็จะเป็น feel แบบเออสั้นง่ายสไตล์คุณพ่อคุณแม่สั้นเหงาสั้นง่ายแบบ
อะไรได้ดีสิ
ไม่
ยาวๆก็มีค่ะไปเปิดดู
สวัสดีวันจันทร์เงี้ยเหรอ
เอายาวๆก็มีแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นสั้นง่าย
เออ ส่วนมากด่าคนอ่ะมันยาวๆอ่ะ
ส่วนมากที่ตีกันเองเนี่ยแหละ
สั้นง่าย
ใช่
ที่จะยาวนิดนึง
เรื่องว่าเหมือน feel caption แบบแคปชั่นคุณแม่ ที่มันแบบว่า
ไม่ไม่เรารู้สึกว่า
เราไปถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ
อันนี้สวยจังลูกเออเป็น feel ก็จะมาแบบกระชับได้ใจความอะไรอย่างงี้เออ
อ่า
อ่าแบบสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ยเห
ใช่
ใช่สวัสดีวัน
รอ
สวัสดีวันพุธวันอังคาร
จันทร์
พี่นิวพอเรามาเล่นมากขึ้นแฟน feedback จากแฟนคลับว่ายังไงบ้าง
ใครนะครับ
พอเรามาเล่นมากขึ้นแฟนอ่า
feedback จากแฟน
อ๋อจริงๆก็ก็มีคนบอกว่าเออเห็นแบบเห็นเราแบบกลับมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมาวิ่งเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ส่วนมากก็ดีใจแหละครับผมใช่แล้วก็เออมีอะไรอีกอะก็
feedback
ไม่ไม่ใช่แค่แฟนๆแบบน้องๆอ่ะส่วนชาวทวิตเตียนตัวจริงเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าเออจะเห็นมิกซิลอ่ะมา interact กับนิวว่าแบบเขารู้ข่าวสารหลายๆอย่างจากนิวเลยอย่างเงี้ยเออ
อ่า เพิ่งเพิ่งรู้มิกซิลก็คือเป็นแอค
มิกซิลนี่คือแอค
ถือว่าแอคใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
แอคใหญ่นะมิกซิลคือเขาเรียกเป็น
แอคไม่หยุดเลย
ชาวชาวทวิตเตียนตัวจริงเหมือนกัน
อ่าก็จะมีเห็นอันโดเมดาชุนอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบเห็นบ่อยๆครับอืม
อ่า จริงฟอสฟอสก็เป็นชาวทวิตเตียนอ่า
ฟอส แล้วตอนนี้มีมีแคนดิเดตคนใหม่ก็คือสตางค์
ใครครับ อาสตางค์อ่าอ่า
ใช่ก็ได้โพสต์
อ่าเป็นชาวเอ็กเซียนเอ็กเซียน
เอ็กเซียนครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสังคมที่สนุกดีเหมือนกันครับผมก็อาจจะแบบบางทีก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าพูดคุยกันเรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยอยากจะซีเรียสกับเขาเท่าไหร่เราก็แบบหาสาระของเรา
ๆซึ่งเราก็ต่อสู้ต่อกรได้เนาะ
ได้ครับผมแล้วก็มีวิธีแบบ
เข้าซีรีส์เลย
พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็แบบอยากให้สนุกเท่านั้นครับ
เข้าซีรีส์เลยเขาบอกให้ เข้าซีรีส์เลย
ซีรีส์อะครับก็มี
ซีรีส์ซีรีส์
แฟนๆยังรอ
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้คือถ่ายทำเรื่องอะไร
เออ
ถ่ายทำเรื่องอะไร
ถ่าย
เออ
อยู่
ของเต้ของเต้ของของเต้ก่อนก็ได้ของเต้ถ่ายเรื่อง
แฟนๆเขาก็ยังรอ
Scarlet Heart อยู่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงวังของเต้ใช่ไหม
อ่าแต่เขาเริ่มเปิดกล้องกันไปแล้วเนาะ
ยังหมายถึงว่ายังไม่เอ่อแต่ยังไม่ได้ไปอยู่ใน part ที่ที่มีการถ่ายทำแต่ว่าเปิดกล้องแล้วเรียบร้อยครับก็อย่างที่รูปที่ออกไปก็จะมีอ่า
นันนนท์
นันโนนมีตูมีเพิร์ลมีอะไรที่เห็นกันไปแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ครับคิดว่า ก็ได้ชิมลางกันไปก่อนก็ปรับตัวก่อนใครได้แต่ว่าใครได้เปิดก่อนได้ปรับตัวก่อนเพราะว่าเพราะว่าซีรีส์นี้จะมีความเหมือนแบบด้วยความที่ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะเนอะเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องใช้เวลาในการซึมในการเป็นสิ่งนั้นสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ว่าใครที่ได้เปิดก่อนอ่ะมันก็เออมันก็จะซึมซึม
ซึมบ่อทรายมา
ได้
เร็ว
แล้วของเราอีกนานไหมคะพี่เน
ซึม character อีกนานไหม
ก็ซึมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ซึมแล้วเหรอ
อยู่จนซึมเลย
พูดเล่นก็ก็
ใช่ครับอ่าส่วนส่วนส่วนของนิวก็จะมีตอนนี้ถ่าย
ตรงนี้
Friendship Forever อยู่ครับผมก็เอ่ออันนี้ก็คือไม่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 มหากาพย์มากก็คือถ่ายแบบรวดเร็วครับผมตอนนี้ก็ประมาณแบบ สิบเจ็ด คิวจาก ยี่สิบ คิวแล้วครับก็เหลืออีกไม่กี่คิวก็จบแล้วครับถ่ายถ่ายกับคุณบุญด้วยครับผมใช่แล้วก็มีน้องเอมี่มีพัชญานิตครับผม
อือหือ
อืมแล้วก็มีมีใครอีกอะพี่กูเป็นคนกำกับครับ
ครับ
แล้วซีรีส์คู่ของเราล่ะแฟนๆเขาก็ยังรออยู่
หมาเห่าเครื่องบินก็
น่าน่าจะเลื่อนไปปีหน้า
เลื่อนเลยตรงนี้
หมายถึงว่าเปิดกล้อง
ก็ก็เดี๋ยวรอความเหมาะสมเราเขาแจ้งมาครับ
ใช่รอดูแบบกันว่ามันมีลำดับคิวการถ่ายทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ก็ซีรีส์นี้ก็เป็นของของพี่โจเนอะ
ของพี่โจ้ครับอ่าของพี่
ใช่เพราะพี่โจก็เพิ่งปิดกล้องเรื่องของ เอ่อ
Summer Night
วินนี่สตางไป
Summer นี่ฉันตาย
That Summer
เอาไม่ใช่ <laughs> Summer ผิดคนละเรื่องคนละเรื่อง เฮ้ย Summer Night มันของยงไอ้ดังกับทวินนี่หว่า
เออ
คนละคนเรื่องครับ
นานนานแล้วด้วย
That Summer That Summer เจ้าชาย ฉันเจอเจ้าชายที่
ริมบ่อทรายอะไรก็
เออ
<laughs> เออแต่เรื่องนี้ก็น่าดูคือแบบเขาแบบเป็นแบบเบียวๆนิดนึงเออมันเป็นเบียวๆนิดนึงแล้วก็แบบเป็นแบบ
ใช่ครับใช่ใช่น่าสนใจน่าสนใจเออ
feel แบบ เจอเจ้าชาย
อ่ะให้ฝากฝากฝากผลงานของเตนิวจะมีอะไรให้แฟน
อ่า
ครับก็นี่แหละครับก็
คลับชาว ติดตามกันนะอ่ะ
ฝากเอ่อโปรเจกต์
เอ๊ะ
Scarlet Heart Thailand ด้วยนะครับก็
อ่า
ครับ
ทุกคนตั้งใจเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็ฝากทั้งรายการแล้วก็ผลงานต่างๆของ
จี เอ็ม ทีวีด้วยครับ
พี่น้องชาวจี เอ็ม ที วี ด้วยนะครับก็สามารถดูได้ที่แบบทั้งในหลาย account เลยนะครับก็ทั้ง YouTube
ครับ
เอาไป
ทั้งอ่า Twitter Instagram อะไรก็ของพวกเราด้วยใช่
มีทุกช่องทางเหมือนกัน TikTok ก็มีนะครับผม X ก็มีนะครับ
ใช่ครับ
รูปนะ
ทาง จี เอ็ม ที วี ก็ติดตามได้หมดเลยนะครับ
ก็ฝากตอนนี้ก็เราก็มีสมาชิกน้องใหม่เยอะเนอะพวกลูกๆของของพวกเราก็
ครับ
ใช่ครับ
ฝากติดตามน้องๆลูกๆเด็กๆด้วยนะครับ
ครับข้าซังโดเมีย
คร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอวัยพร
บขอบคุณเตนิวครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขออวยพรอะไรเดลี่แป๊บนึงค่ะ
ช่างภาพ
ไว้พรดาราเดลี่
ยกไปให้หน่อย
เธอสายสายสาย แจ็ค สายสายขาด
ไม่ยังค่ะ
กล้องไหนตาพี่อาร์ตยกมือ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ยี่สิบเอ็ด
กล้องนี้ก่อนนะพี่เตนิวครับครับจอจอจอกล้องอื่นได้เลย
กล้องนี้ กล้องนี้ต่อครับโอเค
เดี๋ยวไล่ไหมไล่ไล่มัน
อ่าไล่เลยอ่ะ
ไล่มา
เฟรม
ไป
โอ้เธอนี่ลิกไอดอลิกไอดอลิก
พี่เต้พี่นิวกล้องพี่นะ
เออ
โอเค
อ่าไอดอลิกไอดอลิก
พี่ขอวิดีโอก่อนนะขอขอวิดีโอแป๊บนึงนะคะ
เอาวิดีโอ
โดนโดนเงาเงา
หน้าครับ ครับ
ไฮดรอลิกไม่ไหลทวนนะครับเหมือนสายน้ำไปแล้วไปเลยนะครับ
ไม่ไหลนะแต่หน้าแต่หน้า
ไฮดรอลิกเหมือนสายน้ำนะครับ
มีภาพนิ่งอย่าเพิ่งโพสอย่าเพิ่งโพส
มันต้องมีภาพย้อนกลับดึงไง
มาไปไหลไหลหน้าไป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 
ข้างบนค่ะ ข้างบนไหน
ไม่ไม่กล้องกล้อง
ไฮดรอลิกไม่มีระบบเงยครับมีแต่ซ้ายขวา
เธอ
คนไหนคะ
พี่นิว อ่าโอเคขอบคุณคร
เป็นวันศุกร์ที่แบบ
ขอด้านขวาด้วยครับด้านขวากล้องนี้นะหนึ่งสอง
ับ ได้แล้วโอเค
ต่อกล้องนี้
ใช่แล้วแม่
อ่ะ
ต่อกล้องนี้เลยครับ
เสร็จแล้วนะ
ไม่มี
ได้แล้วไปได้นะ